สวัสดีครับ วันนี้บักก็อยู่ใน Fortuner Legender นะครับ รุ่น Minor Change 2023 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมมาในส่วนของตัว แท่นชาร์จแบตไร้สายนะครับ กล้องมองรอบคันแล้วก็หน้าจอแบบใหม่นะ แล้วก็ ตัวหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วนะครับ เรามาดูตัวหน้าปัด MID ของเจ้าตัว Fortuner Legender กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบักบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาเนี่ยใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ หน้าปัดของเขาเนี่ยก็จะแบบเรืองแสงนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นรูปรอบเครื่องนะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์เตือนต่างๆนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยปักสวิตช์ on ไว้เนาะก็จะมีเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ standby ไว้แล้วก็ไฟหรี่นะครับ แล้วก็ตัวขับเคลื่อน4ล้อที่ปักเมื่อกี้หมุนเล่นนะฮะตัวนี้เป็นตัวขับ4นะก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยกระพริบอยู่นะครับ ด้านขวานะครับเป็นความเร็วนะครับ เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะแล้วก็ด้านล่างก็เป็นเรื่องของตัวเกจวัดน้ำมันนะครับ ซึ่งลูกศรฝาน้ำมันเนี่ยชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็คือฝาน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับ แล้วก็ความร้อนนะครับของเครื่องยนต์ก็จะอยู่ในด้านล่างของแถบด้านซ้ายนะครับผมตัวจอ MID ด้านตรงกลางนี่นะครับ ก็ มีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่านะฮะ ซึ่งตัวนี้นี่นะครับก็ จะบอกถึงอุณหภูมิภายนอกด้วยว่าเท่าไหร่นะครับคือตอนนี้เนี่ยจอดอยู่ในออฟฟิศนะครับรถก็จะความเย็นที่ประมาณ23 องศานะครับ ซึ่งจอ MID ตัวนี้นะครับก็จะใช้พ่วงกับตัวนี้ครับนี่ที่พวงมาลัย multifunction ก็คือตัวนี้นะครับกับตัวย้อนกลับแล้วก็ตัวแถบฟังก์ชันลัดนะครับ ซึ่งตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นปุ่มนะครับปุ่มโอเคหรือปุ่ม Enter นั่นเองนะฮะขึ้นลง ซ้ายขวานะครับผมอ่ะซึ่งเดี๋ยวมากดให้ดูนะครับ มาดูที่หน้าจอ MID นะครับ กดย้อนกลับนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับแถบสี <coughs> แถบรูปเฟืองนะครับมันจะมีแถบด้านบนเห็นไหมครับปักเตือนให้ดูนะเห็นไหมถ้าไปอยู่อันไหนก็ตรงนั้นจะสว่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวปักจะพามาดูตรงการตั้งค่าเลยนะครับ ซึ่งการตั้งค่าเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับ จะเป็นการเปิดหรือปิดการใช้งานของตัวแถบฟังก์ชันต่างๆ ของตัวรถยนต์นะครับตอนนี้ปรากฏตรงกลางแล้วคือตกลงนะฮะตัวนี้จะมีระบบ Safety Sense ด้วยนะครับคือระบบ LDA PCAT Safety นะครับ ระบบเตือนมุมอับ BSM ระบบเตือนมุมอับเวลาถอยนะครับ RCTA นะครับ การตั้งค่ารถยนต์แล้วก็การปรับค่ามิเตอร์นะครับ ซึ่งเอามาดูแรกก่อนนะฮะ LDA เนี่ยถ้าเรากดตรงกลาง Enter ปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดการใช้งานได้นะครับ เปิดหรือปิดการใช้งานนะครับ ความไวนะครับ <coughs> ในการตอบสนองนะครับ การเตือนต่างๆนะครับผมนี่เห็นไหม กดย้อนกลับนะครับตัวนี้ก็จะมาตั้งได้ PCAT Safety หรือว่าระบบเตือนก่อนการชนเองก็จะมีเรื่องของ นะครับ อันนี้ก็คือระบบเขาเรียกว่า ตั้ง sensitive หรือว่าระยะของการเตือนได้ ใกล้กลางไกลนะครับผม ก็สามารถที่จะสั่งปิดระบบตัวนี้ได้ด้วยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเปิด standby ไว้อยู่นะครับเห็นไหมก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับแล้วก็ให้อยู่ในระดับกลางแล้วกันเนาะ ถัดมานะครับ BSM ระบบ Blind Spot Monitor คือเตือนมุมอับนั่นเองที่อยู่ตรงมุมกระจกนี้ครับนี่เห็นไหมจะมีไฟขึ้นตรงนี้ นะครับ นี่อันนี้ก็คือเตรียมการใช้งานแล้วนะครับด้านล่าง RCTA ก็เช่นกันครับก็จะเป็นตัวเดียวกันแต่จะทำงานเมื่อเราถอยจอดนะครับถอยหลังออก ถัดมานะครับการตั้งค่ารถยนต์ตัวนี้นะครับกดตรงกลาง Enter เข้าไปนะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะสั่งเปิดหรือปิดนะครับการทำงานของระบบคลิกนะครับเซนเซอร์หรือว่าระบบประตูท้ายไฟฟ้าได้นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นประตูท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับตัว Legender นะสามารถตั้งปิดได้หรือเปิดได้นะครับส่วนล่างเนี่ยก็คือสามารถตั้งความไวนะครับแล้วก็ความสว่างของตัวอักษรนะครับ BSM ที่มุมกระจกได้นะครับผมกดย้อนกลับนะครับ ปึ๊บมาดูการปรับตั้งค่ามอนิเตอร์มั่งดีกว่านะฮะตัวนี้เป็นเรื่องของภาษาอันแรกนะครับก็มีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสหลายภาษาเลยนะครับ โอ้เยอะเลยนะเราก็เลือกภาษาไทยง่ายๆเนาะนะครับเสร็จแล้วเมื่อเลือกภาษาไทยเนี่ยมาที่หน่วยครับหน่วยเนี่ยจะมี2อย่างก็คือมีลิตรต่อ100กิโลกับอันบนครับกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะก็เลือกเป็นกิโลเมตรต่อลิตรแล้วกันเนาะนะครับปึ๊บกดตรงกลาง enter ครับก็จะเปลี่ยนให้ละ นะฮะ กดย้อนกลับนะครับลงมา Eco ตัวนี้ก็จะเปิดการใช้งานของระบบ Eco นะครับก็จะช่วยความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะฮะ ถัดไปนะครับอันนี้คือตั้งปุ่มลัดครับผมนะครับเราสามารถที่จะกดตั้งปุ่มลัดโดยการที่กดปุ่มค้างตัวนี้นะครับกับฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับผมเราสามารถที่จะกดตัวนี้แทนไม่ต้องไปเปิดหลายขั้นตอนครับกดตัวนี้มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับโดยการกดค้างไว้ ลงมาครับข้อมูลการขับขี่มีทั้งสองฟังก์ชันนะครับแถบสีนะครับแถบสีนี้เป็นมีสีฟ้านะครับ สีฟ้าเข้มนะฟ้าอ่อนแล้วก็สีแดงนะครับเราลองกดสีแดงให้ดูนะปุ๊บ ตัวแถบตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะฮะตัวกรอบก็เป็นสีแดงเห็นไหมฮะ เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ พอกลับเป็นสีน้ำเงิน ปุ๊บนะฮะก็จะเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาแถบสีน้ำเงิน โอเคครับด้านล่าง Eco Saving นะฮะกดเข้าไปดูมีอะไรนะครับก็เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับของตัว ระบบ Eco นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับจะใช้ตามตั้งค่าของโรงงานก็ได้นะครับ แล้วก็นี่คือการตั้งค่าเริ่มต้นนะฮะคือถ้าเรารู้สึกว่าเราปรับผิดปรับถูกไม่รู้จะไปแก้ตรงไหนนะฮะมา เปลี่ยนเป็นการตั้งค่าแบบเริ่มต้นหรือว่าจากโรงงานได้จากตัวนี้นะครับอ่ะย้อนกลับออกไปนะครับ มาดูด้านบนกันบ้างแถบจ้ะเมื่อกี้อยู่ตรงเฟืองเนาะนะครับกดทางด้านขวาตัวนี้นะด้านขวาที่จอที่มัลติฟังก์ชันนะครับไปที่ตัว I แล้วนี่ไปอยู่ที่ตัว I แล้วเดี๋ยวจะมีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับแล้วมีอะไรอีกกดลงมาครับ กดลงมาเห็นไหมแถบด้านข้างก็จะลงมาไหมฮะเห็นไหมเห็นแถบไหม ระยะที่วิ่งได้คือมันจะวัดระดับ น้ำมันในถังนะครับไม่ได้เท่าไหร่เวลาเราสตาร์ทรถแล้วนะครับถัดมาระบบ Eco เนี่ยคือตัวนี้เองนะ Eco กดลงมาอีกครับตัวนี้ก็เป็นระบบ Eco Saving ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับถัดมานี่คือรัศมีนะครับหรือว่าองศาของล้อที่เลี้ยวนะครับว่าล้อเนี่ยหมุนไปอยู่ทิศทางไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของความเร็วแบบดิจิตอลนะฮะคือนี่เป็นเข็มไมล์เนาะตัวนี้ก็จะเป็นโชว์เป็นแบบตัวเลขนะครับกดไปทางด้านขวาครับตัวนี้จะเป็นระบบ LDA นั่นเองครับตัวนี้กำลังปิดอยู่นะฮะถัดไปที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเตือนว่ามีอะไรผิดปกติไหมอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยปรากฏ switch on ใช่ไหมรถระบบก็จะบอกว่าให้เรานะครับ กดเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเพื่อที่จะสตาร์ทรถนะฮะหรือว่าถ้ามีประตูไหนเนี่ยไม่ปิดไม่สนิทเนี่ยตัวนี้ก็จะเตือนเหมือนกันนะครับผม โอเคหมดแล้วนะฮะก็ ถ้าใครนะครับ สงสัย สามารถสอบถามปักเลยนะครับหรือว่าใครสนใจโปรโมชั่นนะครับของเจ้าตัวรถ Fortuner หรือว่ารถโตโยต้ารุ่นอื่นนะครับสอบถามโปรโมชั่นกับปักได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็มารีวิวหน้าปัดของตัว Fortuner Legender รุ่น 2.4 ขับ 4 นี้สั้นๆนะครับสวัสดีครับ